สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับต้นพญากาหลงนะคะ เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ เหมาะที่จะปลูกไว้ตามบ้านหรือว่าตามร้านค้านะคะพญากาหลงนี่ก็เขาจะค่อนข้างแปลกนะคะเพื่อนๆ ใบเขาจะเป็นใบแบบว่าใบเล็กๆนะคะ ใบเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นคนละต้นกับต้นกาหลงนะคะ แล้วเวลาเขาออกดอกแรกๆอะค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาจะเป็นสีขาว จากสีขาวเขาก็จะออกมาเป็นสีเหลืองนวลอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วพอเขาแก่เขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนสีภายใน1วันนะคะเพื่อนๆ อย่างวันนี้นะคะ ดอกนี้เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ซึ่งจะมีให้เห็นประปรายนะคะพญากาหลงค่ะ ก็เป็นต้นไม้โบราณอีกหนึ่งชนิดที่หาได้ยากแล้วนะคะ เพราะว่า เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ เรียกว่า ปลูกแล้วจะมีคนรักมีคนหลงนะคะ ทำมาค้าขึ้นมีคนเอ็นดูนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ สวยงามเลยนะคะ อันนี้เราก็เห็นดอก3ดอกเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะ มีกลายเป็นเหมือนลักษณะของต้นหนึ่งต้นนะคะ ก็มี2สีก็คือสีม่วงกับสีเหลือง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาออกใหม่เขาก็จะเป็นสี ขาวครีมเหลือง แล้วก็จะเป็นสีม่วงเมื่อตอนที่เขาผัดไปอีก1วันนะคะ เพื่อนๆ ก็อยากให้เพื่อนๆหามาปลูกกันนะคะ ไม้โบราณ ต้นไม้โบราณทุกต้นค่ะ มีสรรพคุณทางยาหมดเลย แต่เรื่องสรรพคุณทางยาตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่แต่ละคนนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกกเป็นรากเป็น ใบ ลำต้นต่างๆ เขาก็มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะคะ ค่ะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมีนา Channel ด้วยนะคะ แล้วจะได้พาต้นไม้แปลกๆ ต้นไม้โบราณนะคะ ที่หายากมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ